มันเกิดจากที่แม่หนูอะ เอา รูปไลน์เอารูปของหนูไปตั้งในไลน์แล้วมันก็เหมือนกับว่ามีคนเข้ามาทักเขา
อันนี้ปีไหน
โอ้นานมากแล้วค่ะพี่น่าจะสัก8 ถึง 90ประมาณช่วง8-9 ปีที่แล้ว
8 ปี8 ปีนั้นมีไลน์แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
มีไลน์แล้วนะตอนนั้นนะใหม่ๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะใหม่ๆเลย
ไลน์นะ
ใช่
ใหม่ๆนะในไลน์นะโอเคเอารูปของหนูเนี่ยไปใส่โปรไฟล์
ใช่แล้วมันก็เริ่มมีลูกค้าทักเข้ามาชมว่าแบบ ลูกสาวเหรอพี่น่ารักจังเลยแบบสวยจังเลยเขาก็จะแบบดีใจเขาก็จะชื่นชอบเขาก็จะชอบคนเข้ามาชมหลังๆเนี่ยเขาก็จะใช้รูปหนูตั้งมาโดยตลอด
ครับ
แล้วก็จะให้เหตุผลกับหนูว่าแม่ขอเอาไปตั้งคุยเรื่องงานนะมันคุยง่ายดีลูกค้าแบบชอบลูกค้าคุยแล้วก็ได้งานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ ปิดจ็อบได้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ใช่ไหมลูก อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ในไลน์นะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อไปตั้งอย่างนี้
อันนี้ในไลน์ใช่
แต่คนเนี่ยตอนนั้นที่คุยกับแม่อยู่ก็ทักเข้ามาว่าอ๋อนี่ลูกสาวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แม่ก็บอกแม่บอกว่าไง
แม่ก็จะบอกว่าแรกแรกแรกๆใช่ไหมคะแรกๆเขาจะบอกว่าใช่ลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนที่รู้นะคะแล้วมันพอเขาใช้มาเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนค่ะมันเกิดความเข้าใจผิดคนก็จะเริ่มไม่รู้คนลูกค้าที่เข้ามาใหม่ก็จะไม่รู้
แรกๆนะ เอาลูกสาวฉันเอง
เขาก็จะคิดว่าเป็นหนูเขาก็จะคุยสวมไปเป็นหนูเลย
ฮะ
ใช่
อุ้ยตายนี่หนูแล้วลูก
ใช่ค่ะ เขาก็จะใช้เนี่ยรูปแบบนี้แหละในการแบบตั้งเป็นโปรไฟล์มาตลอด
แล้วเห็นบอกว่าคุณเองให้น้องไปคุยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องไปยึดซิมมาด้วย
ใช่
ไปยึดซิมยังไง
คือพอเรื่องมันเกิดอ่ะหนูทะเลาะกับแม่หนูก็เลยแคปแชทเนี้ยส่งให้น้องน้องชายหนูอะที่อยู่บ้านบอกว่ามันแม่ทำเรื่องแบบนี้นะ ดิวต้องรับรู้แล้วล่ะ ดิวก็เลยมีการเข้าไปคุยกับแม่ ไปถามถึงสาเหตุว่าแม่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมแม่ถึงทำแบบนี้สิ่งที่แม่ทำอ่ะมันผิดนะ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แม่ก็เลยบอกแล้วจะให้ทำยังไง แล้วในหนามันอยู่เงียบๆไม่ได้หรือไงทำไมต้องไปทำให้มันเป็นปัญหา ใช่น้องก็เลยบอกแม่สิ่งที่แม่ทำนะมันผิดนะ แล้วจะให้แม่ทำไงเขาก็บอกว่า งั้นเอาซิมไปทิ้งเลย น้องหนูก็เอาซิมไปทิ้งเอาไปทิ้ง
ไอ้ซิมที่คุยกับแจ็คเนี่ยนะเอาไปทิ้งเลย
ใช่ ปรากฏว่าพอเขาเอาไปทิ้งอ่ะพอดิวเอาไปทิ้ง แม่เขาก็อยู่ๆเขาก็คลุ้มคลั่งขึ้นมาแล้วก็อาละวาดให้ไปเอาซิมกลับมา
อ่ะปรากฏตามภาพนี้นะครับ
แม่ไม่อายหรอเพราะตอนนี้มันเป็นหน้าพี่อยากต้อง
นี่น้องชายคุณกับแม่นะ
ใช่
อาย
แม่นั่งอยู่ที่โต๊ะนะที่ถ่ายรูปที่โต๊ะนี้ใช่ไหมรูปดอกไม้อ่ะ
เพราะแม่เขาไม่เคยเห็นแม่ถูกไหม
ด้านนอกค่ะ
ใช่
คนที่ชื่ออะไร
เขาเห็น บอกให้น้อยหน่าหยุดเถอะขอร้องเถอะอย่าสร้างอย่าอะไรมากกว่านี้แม่ไม่ติดต่อแล้ว ไหนมาดูดิ
เนี่ยเขาจะชอบพูดแบบเนี้ย
เข้าไปดู
แม่ไม่ติดต่อแล้ว
นี่นะ
ใช่
แล้วไงต่อ ช่วยเอาภาพตอนนั้นเลยก็ได้ครับเวลามันจะหมดไง
ไม่ใช่อะไร
เอาซิมมาให้แม่เลยดิวเอามาอย่ามาทำแม่อีกคนนึงแม่จะทิ้งของแม่เองกับมือไม่ได้เลยดิวจะไปดูอะไรที่ต้องโกรธนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ลูก มึงทำร้ายกูตั้งแต่เลยอ่ะ มึงเอาซิมมาเอาซิมมาแม่จะทิ้งของแม่ด้วยมือของแม่เองจะเอาไปทำไมเอามานี่แม่ทิ้งของแม่เองเอามา
ยังไง
ดิวไม่เอาสิไปแม่ ถึงจะอยากมันก็ต้องเอามาดิวต้องเอามา
แม่เป็นอะไรเนี่ย อุ้ย
เอาสิมาเอาสิมาเอามาได้ไหม บอกให้เอาสิมาแล้วดิวไม่เอามาไม่ได้
ไม่บอกทิ้งไปแล้วไม่เป็นอะไรแม่
เอามาสิที่ตรงไหนอะ
อยู่ในขยะไง
ดิวอย่าโกหกแม่
หนูจะโกหกไม่ทำไม
ไปเอามาขยะ ตรงไหน
อะไรเนี่ยแม่เป็นอะไรเนี่ย
กูจะไม่อยู่อีกแล้ว
ไม่เขาคุยผ่านไหนผ่านคุยผ่านไลน์หรือว่าคุยเบอร์โทร
ทั้งสองเลยทั้งไลน์ทั้งโทรทั้งอะไร
แล้วที่มันพีคผู้ชมสังเกตนะ เมื่อกี้เนี้ยคุยกับผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
อืม
เครื่องหนึ่ง
เครื่องหนึ่ง
คุยเสร็จก็วาง
อีกเครื่องหนึ่ง
อีกเครื่องหนึ่งโทรเข้ามาก็รับอีกเครื่องหนึ่ง
สวน มาแล้ว
เป็นมาแวว มาแวว
ตอนแรกมันจะมีก่อนหน้านี้แบบฮั่นแน่
เอามีไหมเปิดท่านแน่สิ
แต่ไม่รู้จะหาเจอไหม
เอาเปิดมาดิมีไหม
ไม่รู้ได้ตัดมาลง
กำลังพักเบรกกินข้าวอยู่
อ๋อน่าจะก่อนหน้านี้แบบฮั่นแน่
โอเค
น่าจะตัดมาไหมใช่น่าจะตัดมา
ก่อนหน้านี้ตัดมา
พอก่อนตัดไหมไม่พอ
ใช่
มีก่อนไหมอันแน่นี่นะ
ใช่ใช่ของคนแรกก่อนที่จะสวนขึ้นเนี้ยคนเนี้ยขึ้นมา
มาแล้ว ทำงานอยู่ครับ
ทำงานอยู่ค่ะ
ไม่ตก
ฝนตกไหมไม่ตก
ทำงานอย่างเดียวเลยนี่กำลังเบรกกินข้าวพอดีเลย พี่กินแบบรีบๆกินแบบรีบๆมาตั้งหลายวันแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยกินแค่กับข้าวเก่าให้มันหมดไป
เนี่ยหลับตาเราพยายามจินตนาการเราเป็นหน้าน้อยหน่าอยู่
ยังเนี่ยเพิ่งเอามาตั้งพักกินข้าวพอดี
ไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
แต่เสียงเขาดูแก่ๆไง
เปิดอยากฟัง
ลา
เออ
ขอจินตนาการหน่อยว่าจะหลับตาจะฟังเนี่ยโห
อีกวันพรุ่งนี้กลับมาเรียน หนูกำลังพักเบรกกินข้าวอยู่ โอเค
โอเค
มันไม่ได้อ่ะ
เสียงมันก็ยังดูแก่ๆนะ
มาแล้ว ทำงานอยู่ครับ ไม่ตก
อารมณ์ดี
ทำงานอย่างเดียวเลยนี่กำลังเบรกกินข้าวพอดีเลย พี่กินแบบรีบๆกินแบบรีบๆมาตั้งหลายวันแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยกินแค่กับข้าวเก่าให้มันหมดไป ยังเนี่ยเพิ่งมาตั้งกินข้าวพอดี
มีโอนเงินให้คนนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวทำต่อ นั่งทำทั้งวันทั้งวัน
ฮะ
เหลือเวลาอีกวันพรุ่งนี้กลับมาเรียน
ซึ่งก็
ไม่ใช่ผู้หญิงเขาเรื่องแมวอยู่ผู้หญิงเชื่อเนี่ยดูได้ เขาทัก นี่ไงทักมานี่ไงเดี๋ยวดูให้ดู เป็นผู้หญิงเท่มากเลย ชอบเลี้ยงแมวคุยกับพี่
จริงหรือเปล่า
จริง
จริงหรือเปล่า
ผู้หญิง
อันนี้เขาหึงกันอยู่
กินไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว
อืม
ไม่
กินข้าวใช่ไหมกินข้าวกับผู้หญิงใช่ไหม
อิ่มแล้ว
ไม่ใช่ครับมีผู้หญิงมาชมแล้วผู้ชายก็แบบผู้หญิงจริงหรือเปล่าอะไร
นอนหลับไปเผลอหลับไป2 ชั่วโมงอ่ะตั้งแต่ทุ่มสอง
ชมว่าสวย
ถึงทุ่มถึงสามเกือบ3
ใช่
ทุ่ม เขาอายุ45ชอบมากดไลค์บอกว่า เอามาชมว่าพี่สวยเอาบอกว่า สวยจังอะไรเงี้ย หรือว่าเขาเป็นทอมวะ เขาอยู่ศรีสะเกษโอ้โหจะไปเจอ
มัน
อ้าวโอเคทีเนี้ย
ใช้สิทธิทางกฎหมาย
คุณจะเอายังไงต่อไป
อืม
ตอนเนี้ย สิ่งคุณ
ก็คงตัดละค่ะไม่เอาแล้วค่ะ หนูขอไม่เกี่ยวข้อง ใครจะว่าหนูแบบ เป็นลูกอกตัญญูก็ถ้าไม่มานั่งจุดนี้หนูก็ ยินดีด้วยที่คุณไม่เจอ
อืม
แต่เชื่อเถอะค่ะหนู ถึงที่สุดแล้วมันจุก หนูความรู้สึกหนูมันโดนบทขยี้มานานมากพอแล้ว
อืม
หนูไม่ได้อยากทำแบบนี้กับแม่หรอกค่ะแต่ว่า ถ้าแม่ไม่หยุดหนูไม่รู้จะทำยังไงหนูก็รู้สึกไม่ปลอดภัยกับตัวเอง แล้วหนูก็อยากมีชีวิตปกติแบบที่ทุกคนมี ไม่ได้อยากจะเป็น คนไม่ดีในสายตาใครอ่ะ
อืม
หนูอยากให้แม่หนูหยุด